และนี่คือเกม NFT ใหม่กับเกม Xeno Dragon เห็นหน้าแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่ามันคือมังกร และเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่รวบรวมนะตัวละครมังกรสุดเท่ เรียกว่าอลังการต่อสู้กันแบบเมามัน เรียกว่าถ้าเครื่องใครไม่แรงนะครับ อาจจะกระตุกได้บนมือถือนะ สรุปการเล่นเนี่ยก็จะเป็น play to earn ครับ ก็คือเล่นเพื่อรับนะ แล้วก็ยังมีการรองรับเรื่องของภาษาไทยด้วยนะครับผมในเว็บเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปลี่ยนได้นะมันก็จะมีในส่วนของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี Arena ต่างๆครับที่เราเนี่ยจะเล่นเพื่อชิงรางวัลภายในเกมครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราสามารถทำการ earn ได้หลากหลายรูปแบบครับ มันก็จะมีตั้งแต่การจัดอันดับการผจญภัย dungeon การเดินทางต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามกิจกรรมเร็วๆนี้ แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของตัวกิจกรรม Open Beta นะครับ หรือ Closed Beta มันจะมี สอง ช่วงครับ ก็คือรอบแรกนะครับ ก็จะเป็นรอบเอ่อ Closed Beta ครับ รอบนี้เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาในการลงทะเบียนครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภานะ ใครที่ลงทะเบียนนะครับ จะได้รับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยจะได้รับรางวัลตามนี้เลย โอ้โห เรียกว่าห้ามพลาดเลยนะ ของฟรีอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราลงล่วงหน้านะ ก่อนวันที่ หก นะ กุมภาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลไอเทมมากมายอีกนะ เรียกว่า สอง ชั้นกันเลยทีเดียว มันก็จะมีรอบ Open นะครับ กับรอบ closed closed ก่อนแล้วก็ Open นี่ยังไม่หมดนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ จนถึงกุมภาภายในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลงทะเบียนภายในเดือนนี้เนี่ยจะได้รับของแบบจุกๆครับ แล้วก็อาจจะมีการแข่งขัน arena ในรอบ Closed Beta ด้วยถ้าเกิดใครเนี่ยแข่งขันแล้วชนะครับ ก็จะได้รับตัวมังกรในตำนานนะ ระดับ เอส เอส อาร์ หรือระดับ เอส อาร์ เรียกว่าคุ้มๆกันเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ กับกิจกรรมนี้สำหรับการลงทะเบียนก็ใส่อีเมลนะครับ ชื่อแล้วก็ภูมิภาคเลือกสิ่งที่เราเล่นนะครับ Android หรือ iOS แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัว White Paper ครับ อันนี้เราจะมาเห็นนะครับ ในส่วนของตัวบริษัทที่เข้ามาร่วมนะ นี่เรียกว่ามีแต่ค่ายใหญ่ๆนะ ที่สร้างเกมนะ ระดับ Top Form แล้วก็ในส่วนของเกี่ยวกับตัวละครของเกมนะครับ หรือว่าภาพรวมของตัวเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องต่างๆ อันนี้เป็นส่วนของ พี วี อี Dragon นะครับ ตัวมังกร นี่นะ มีเรื่องราวต่างๆครับ เรียกว่าทำเป็นเกมมือถือกันเลยนะ แล้วก็จะมี Mission to Earn นะครับ มี พี วี พี Mode นะ เล่นที่จะได้รับนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นนะ อ่าในส่วนของการเล่นเนี่ยเราต้องมาดูอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นระบบพวกทีมต่างๆครับ นี่เห็นไหมโอ้โหมีมังกรสุดเท่ด้วยนะ นี่ครับ ระบบการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Play ปุ๊บอ่าแล้วก็เข้าสู่ระบบโทเค็นแบบนี้ครับ เพื่อ drop นะ step ต่อมาครับก็จะเป็น random พวกกล่องอะไรต่างๆครับ อันนี้เราต้องใช้สกุลเงินนะ ที่ซื้อ NFT หรือว่าซื้อของต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นระบบนิเวศที่เขาวางเอาไว้นะครับ ว่าเฮ้ยการ earn เนี่ยมาจากทางไหนบ้างนะ ก็ก็คือไอตัว NFT เนี่ยสามารถนำมาขายได้ครับ สามารถนำมาเล่นเพื่อทำการ earn ออกมาได้ แล้วก็ยังมีระบบอีเวนต์ต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่เขาได้ทำการจัดเอาไว้ครับ เพื่อเป็นการ earn ภายในระบบเศรษฐกิจที่เขาวางไว้นะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นระบบเหรียญนะครับ โทเค็นต่างๆ อ่า การจัดสรรโทเค็นนะ แล้วก็แผนงานเราก็สามารถดูแผนงานจากตรงนี้ได้ครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาจะเปิดภายในเดือนกุมภาหลังจากที่เอ่อมีการเปิดหรือว่าทดสอบเรียบร้อยไปแล้วเนาะ แต่จริงๆอ่ะถ้าดูแล้วอ่ะก็น่าจะเป็นเดือนสามแหละมีนานะ อืม ก็ต้องรอติดตามข่าวอีกทีนึงครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของหน้า Facebook ครับผม อันนี้ก็จะเป็น Twitter ครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงว่าน่าสนใจแค่ไหนนะ เอาละครับ เรามาตะลุยในดินแดนมังกรกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาทำการดูมังกรจากตรงนี้ครับ นี่มังกรที่เรามีนะ อันนี้คือมังกรทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของตัวไอเทมเนี่ยเราสามารถใส่ได้เพื่อเสริมเป็น skill พลัง แล้วก็จะมี ultimate ของแต่ละมังกรที่แตกต่างกันไปด้วยนะ วิธีการใส่ของนะครับก็คือให้เราคลิกเข้ามาในนี้เห็นไหมโหมังกรโคตรเท่เลยใช่ไหมแล้วเราก็สามารถคลิกนะครับเพื่อทำการใส่ของต่างๆได้ มันก็จะมีระดับของมันอยู่ครับ ซึ่งเราก็ใส่ตามระดับของมังกรก็ได้นะ ถ้ามังกรระดับสูงเราก็ใส่ไปสูงๆเลยก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของการอัพเลเวลนะครับ เราก็สามารถอัพได้ตามดาวนะครับ สมมติหนึ่งดาวเนี่ยมันก็จะอัพได้แค่เลเวลยี่สิบเนี่ย แล้วเราก็ต้องเพิ่มดาวให้มากขึ้นครับ วิธีการเพิ่มดาวเนี่ยเราก็สามารถหาของเหล่านี้ได้ครับ เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ขึ้นมาเนาะก็ยังไม่ได้โอเค ต่อมานะครับเราก็จะมาดูโหมดในการเล่นกัน โหมดในการเล่นเนี่ยก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ แถบด้านนี้ก็จะมี Arena นะ Adventure นะครับ แล้วก็ตัว Dungeon นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เอาไว้ฟาร์มหาพวกพวกอุปกรณ์ในการบวกดาวอะไรพวกนี้แหละ มันก็จะมีธาตุของตัวมังกรเราก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับ แอดก็เอานี้เลยนี่ครับ เดี๋ยวตะลุยให้ดูครับ Let's go อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือไปล่าแล้วนะ อ่า แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่าเหมือนกับฝากเอาไว้เพื่อเพิ่ม status ต่างๆนะครับ อ่า ซื้อเพิ่มเอาสักร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม นี่ โอเค อ่า เห็นไหมครับ อัพครบร้อยแล้ว ก็เป็นวิธีการเพิ่มนะครับ ให้มังกรของเราเนี่ย เทพขึ้นได้ นี่นะครับ หนึ่งร้อย แล้ว โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ แล้วก็โหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดนี้ โหมดล่าบอสนั่นเอง ซึ่งด่านแรกที่เราจะล่าเนี่ยก็คือเป็นไอเขียวครับ มังกรเขียว ด่านต่อมาก็จะเป็นมังกรที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็จะมีไอเทมต่างๆที่ได้รับจากบอสครับ ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อนนะ ในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆด้วย แบบเข้าไปโจมตีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม และนี่ก็จะเป็นสมุดเพิ่มพลังต่างๆครับ มันก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆแหละ ไม่ได้เยอะมาก อันนี้เราก็กดใช้ skill ได้ครับ หรือว่าใครรู้สึกว่ามันไม่เร็วพอครับ เราก็เร่งเอา แล้วก็กด auto เงี้ยครับ เร่งเอาเนี่ยรอ คือต้องบอกว่าเล่นง่ายครับ เพราะว่าเราสามารถกด auto ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องมานั่งคลิกเองละ โอ้โห มังกรเขียวนะ บอกเลยว่าสีเขียวแบบนี้ต้องโดนตบให้หายเขียว มา โอ้โห พ่นไอเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเร่ง speed กัน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยย่อโจมตี โอ้โห มันตบ มันตบ โหดจัด เอากดหน่อยดี auto แล้ว อืม เออ คือเราก็ต้องมานั่งคลิกเองอยู่ใช่ไหม นี่ แบท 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 โจมตี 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 อันนี้เป็น tab แบบเหมือนโจมตีพิเศษครับ มันก็ถ้ายิ่งกดรัวๆมาก เราก็จะยิ่งได้ damage ที่แรงขึ้นนะ อึ้ง โจมตี อ้าว ไอ้นั่นยังไม่ทัน skill ulti เลย ถ้าเกิดทีมของเราแข็งแกร่งเนี่ย ก็เล่นสบายมากเลยนะ เมื่อกี้ก็จะได้เป็นการ์ดเอาไว้สลับในการพัฒนาของตัวละครด้วยนะครับ นี่แหละ แล้วก็ในส่วนของโทเค็นของในเกมเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเหรียญตัวนี้นะ เป็นรูปนี้ ก็คือเหรียญตัวนี้เลย D เออ เอ็กซ์ ดี วี เอส นะ แล้วก็ในส่วนของตัวร้านค้า เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แล้วก็สามารถซื้อวัตถุดิบต่างๆได้ เอาไว้มาทำการร่วมพัฒนาอัปเกรดซื้อตัวเงินได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Arena นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Adventure กันก่อน Adventure เนี่ยก็จะคล้ายๆกับโหมดที่เราเล่นในการต่อสู้ครับ มันก็จะ drop พวกของต่างๆ ตามด่านที่เราจะเล่นผ่านไปนะ มันก็จะมีเพชรมีอะไรเงี้ยแหละ ให้กับเราในการซื้อหรือว่าเอาไว้อัปเกรดได้ โอเค ตะลุย รู้สึกวันนี้ยังไม่มีนะ อาจจะแหลกๆนิดนึงครับ เนื่องจากว่าเกมก็ถือว่าภาพสวยนะ ทำภาพได้ดีทีเดียวเลย มาพ่นไฟเออพุ่ง พุ่งได้ไหม พุ่งได้ไหม ไหวไหม พุ่งได้ไหม ไหวไหม โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันอึดจังวะ โอ้โห น่าจะไม่ไหวเนี่ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ ถ้าเราไม่ไหวเราก็ออกนะ ไหวไหมไหวไหมไหวดิมันต้องไหว ไม่ไหวครับออกดีกว่า คือเราก็ต้องไปเล่นด่านที่มันสามารถสู้ไหวนะครับก็อาจจะต้องถอยไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดอะถอยไกลๆหน่อยอะ เราก็อาจจะไปเล่นด่านแรกๆเลยก็ได้ครับ เนี่ยมันก็จะมีของรางวัล drop เห็นไหมครับ มันก็มีนะในแต่ละด่านก็จะมีของ แล้วแต่ว่ายิ่งไปไกลๆเนี่ยก็จะมีของมากขึ้นครับที่เราจะได้รับเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Arena เนี่ยมันก็จะมีหลายโหมดให้เลือกสรรด้วยนะตอนนี้จะเป็น วี เอส หนึ่ง ครับเราก็สามารถเลือกได้เนี่ยอ่าน random ไปอ่ะ กด เพื่อเข้าร่วม พี วี พี เนี่ยก็สามารถที่จะทำการ earn ได้เหมือนกันนะ โอเค let's go เฮ้ย อ่า skill ไป อือโจมตี เอื้อทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ แปลกๆนะเนี่ยเหมือนจะค้างนะครับเอื้อ เอื้อเอาเป็นว่าชนะแล้วเย่ victory ชนะแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะภาพเนี่ยสวยมากๆเลยนะแล้วก็จะมีระบบโอ้โหเรียกว่าเกมนี้ยังมีระบบอีกมากมายนะครับผมอาจจะต้องรอเปิดจริงนะแต่ว่าตัวเหรียญเนี่ยเราก็ต้องรอ earn อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันสามารถ earn ผ่านนี้ได้ครับภารกิจต่างๆที่เราจะเข้ามาเล่นนะครับในแต่ละช่วงซีซั่นนะ อันนี้ก็จะเป็นการ จัดนะครับตัว rank เนี่ยเราสามารถดู ranking ต่างๆได้ครับโอ้โห อันนี้ก็โหดเกิน นะ ตั้งค่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ยากเนาะเออแล้วก็อ๋อใช่ครับลืมแนะนำเลยก็จะมีการจัดทีมได้จากตรงนี้ครับเราสามารถเอาทีมมาจัดต่างๆได้นะ นี่ส่วนกระเป๋าครับผม โอเคประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ